เนี่ยน้ำมันสองระบบอีกนะ น้ำมันสองระบบอะไม่ใช่น้ำมันแบบในโตในอีเวนต์ห้าเลยนะน้ำมันสองระบบคือไหลเข้าไหลออก <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าแรงจริงคันนี้ พอยังนี่ โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RaM HaHHaH นะครับ คุณเห็นอะไรนี่ไหมครับ นี่ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่มันคือรถมอเตอร์ไซค์นี่แหละแต่มันไม่รู้ว่ามันรุ่นอะไรนะเพราะว่าพ่อผมถอดไฟเบอร์ถอดอะไรออกไปหมดเลยเนี่ยมีให้ดูแค่นี้ นี่เราก็จะมาให้ดูแต่เราจะมารีวิวคันนี้ครับมัน โคตรแบบมหัศจรรย์นะคือแบบ โอ้ผมผมไม่นานนานๆที่กลับมาบ้านแล้วแบบไม่รู้ว่าพ่อผมทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างคุณเห็นตรงนี้ไหม เอ๊ะ อ่ะดูอ่ะดูดูดูผมทำอะไรดูเอาให้ดูด้วย ดูนะ อ๋อสตาร์ทมือก็สุดอ่ะ นี่พอ แล้วแล้วแม่งแรงด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปพาไปเอาไปขับเล่นนะดูบางคนหน้ายังไม่มีเลยแบบเปรี้ยวเกิน ไปไป เดี๋ยวเราไปดูกันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันสองระบบอีกนะ น้ำมันสองระบบอะไม่ใช่น้ำมันแบบในโตในอีเวนต์ห้าเลยนะน้ำมันสองระบบคือไหลเข้าไหลออก <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าแรงจริงคันนี้ พอยังนี่ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงจุดนัดพบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เจ้าคันนี้ก็คือก็คือแบบเหมือนมาอยู่ที่เดียวกันกับคลิปที่แล้วอ่ะคือแบบอย่างกับวันเดียวกันนะนะโอ้โห นี่เราก็มาดู คือแบบคันนี้แม่งแรงจริงแบบเมื่อกี้ลองบอกร้อยสิบร้อยสิบตามไม่ทันด้วยร้อยสิบแคปท่ออ่ะ วิ่งร้อยสี่ตามไม่ทันนะคือแบบมันสุดเกินไปคันนี้ ลองได้อะแคมท่อสเตอร์มามามาเชงคันนี้หน่อยไหม ก็ไม่อยากจะโม้หรอกรถเดิมๆไม่มีอะไรหรอกคันนี้เดิมทุกอย่างเลยแค่แบบพ่อพ่อกูโคตร modify อ่ะ <laughs> มาเดี๋ยวเราจะให้เอ๋นี่กัดลองไปขับยกล้อเล่นเลยดูไปไป เดี๋ยวติดหมวกให้มันก่อน
ตอนนี้เราก็จะไป แดกร้อยสิบไอกันครับ เราจะไปจับ จี พี เอส เอาเฮ้ย เฮ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ อะ แรงแรงแรง เราจะไปวิ่งกับ แอล อี ดี กันครับ
ไม่ได้ดูอ่ะ มาแล้วมาแล้วเฮ้ยตัดตัดเฮ้ยร้อยสิบตัดว่ะร้อยสิบไม่ตัดไอ้ร้อยสิบจะขึ้นไปว่ะขึ้นได้เปล่า เป็นไงบ้าง
เด็กอะครับ
เฮ้ยสุดเกิน
อ่อนวะ
รถมันหนักรถมันหนัก
แต่เกียร์สี่ไปดี เออแกสีแม่ง หนึ่งสองสามมัน
นี่ครับที่ที่มาของคำว่าสมบัติพ่ออย่ามาล้อเล่นอ๋อแรงชิบหายเลยวะ ธรรมดาที่ไหนนี่ ระบบสตาร์ทมือ เครื่องก็จะพังอยู่แล้วเฮียแต่แม่งยังเสือกวิ่งให้อยู่ เดี๋ยว ว่างๆถ้ามีตังค์จะเอาไป modify ให้ใหม่หมดเลยถ้าแบบมีคนมาดูมีคนอะไรก็แบบพอจะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอยู่นี่ อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากให้มาดูไอ้รถพ่อผมเฉยๆเนี่ยระบบสตาร์ทมือเท่โพดไอ้เหี้ย อ่ะ อ่ะถ้าใครถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน RaM HaHHaH นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ